ก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมโลโลอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่ง วันนี้มาอยู่เกม Score Legacy นะครับผมซึ่งช่วงแรกก็เต้นกันมันก่อน ก็ต้องเลือกโหมดยากอยู่แล้วนะครับทุกคน ยากอยู่แล้วเราอะ ความจริงเราคิดแบบค่อยๆไต่ไปทีละขั้นอะง่ายยาก skip กู skip ข้ามเวลา ดูไหม ตอนนี้ โอเค ซึ่ง สิ่งที่กูทำเหรอ กูเพิ่งตื่น9 โมง ตื่น9 โมง แล้วกูตื่นโคตรสาย แล้วกูเกลียดไปโรงเรียนรู้ไหม กูโดดเรียนแม่ง หยอกอีเหี้ย ขอเพิ่ม กดอีกดิ เชื่อมขุด เพิ่มเติม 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 ก็ง่ายกูโดดเรียนเลยนะ ไป คนเดียว ตัวเดียวเลยก็ได้ เอาจริงไหม ไอ้ด่านนี้ ไม่เยอะกูลืมสเต็ปแล้ว เหมือนกูลืมสเต็ปนะ หมุน ขึ้นลงตัวโอเค จำสเต็ปได้ละไอ้เหี้ยตาย จำปุ๊บ ปุ๊บ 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 จ้ะ ฮะจ้ะฮะจ้ะ ฟัน ฟันเหี้ยเอาฟันคนเก็บแรกก่อน เอาเหี้ย อะไรของกูไม่งวันนี้ กูบุกเลยแล้วกันเหี้ย เสียเวลา ตัวเตก กูเล่นโง่ชิบหายเลยเหี้ย เอาไงกูแทบไม่ได้เล่นอ่ะ จริงๆ คนกูแล่เชาะอาเช อาเชาะ อาเช เชาะ เช เชาะ กลับไปมึงอะ ตัวนี้ก็อาเชาะอาเช อาเชาะ อาเช ตึ๊ดตึ๊ด ดูดู อีเหี้ย ไม่ดิไม่ถอยดิ ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย อยู่ที่ตอนก่อน เฮ้ยเหี้ย อ่ะทำงี้ตลอดอ่ะ เฮ้ยเสียเวลามานานละ เดี๋ยวเราจบคลิปแล้วทุกคน หยอกอีเหี้ยแป๊บนึง ผ่านเลยแล้วกันตัดภาพตอนผ่านอีเหี้ยขี้เกียจชีวิตเดี๋ยวเราจบละไป พวกมึงไปกันเลยอีโง่จบบ้านแบบง่ายดายนะครับผม ฮึบเจาะอีเหี้ยทำไมตี damage น้อยจังวะ เจาะ ฮึบเจาะอีเหี้ย damage 60ละ เจาะ เจาะ ยันแม่กูตีไม่ทันเอ๊ะ ด่านที่สองเลยกันครับ เราจะเล่นแค่สายดาบกันอีเหี้ยสายดาบจึงเจริญอยู่แล้วไอ้น้อง ด่านที่สองที่กูอ่านไม่ออก คืออะไรคืออะไร อะไร ใช่ก็ให้มันขุด กูก็ช่วยมันขุด โจะโจะโจะ กลับบ้านไอ้น้อง ไหนอะ กูเล่นแต่ดาบอะ <laughs> จริงหนูสักตัวนะดี ซึ่งกูแม่นยิงหัวมันเอง ก็กลับบ้านแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม กดมาดิ แท็กหรือเหี้ยอะไรสักอย่าง อ๋อ มันอยู่ตรงนี้แล้ว กูต้องรอให้พวกมึงอันนั้นก่อนตายก่อน เชาะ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 ชี้ชี้เชาะเชาะ ชี้ชี้ใกล้ตายแล้วพวกมึงเชาะเชาะ รอเวลาตั้งรับอย่างเดียว ฉันรอเวลา ตั้งรับอย่างเดียว เชาะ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 เพื่อความเร็วนะครับ คือ วิธีควบคุมถ้าคนไม่รู้ก็ กูเล่นไปเล่นแหละในช่องกูเนี่ยอ่ะควบคุมแล้วกดตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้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  กดแต่ถ้าคนไม่ได้เตรียมทองแล้วก็ไปกลับบ้านใช่ ไอ้เหี้ยสเต็ปง่ายๆใครไม่รู้โง่มากเลยมึงอะ เอาแล้วกูไม่รู้ด้วยมันเนี่ย ถ้าช่วยขุดมันจะเร็วขึ้นนะครับ บอกครั้งเดียวพอ เฮ้ยเพื่อนนักธนูช่วยได้ มันช่วยได้มันช่วยได้เยอะด้วย สำหรับไอ้ด่านนี้นะ ด่านต่อไปแม่งสำหรับกูก็ไม่มีค่าแล้วอะ โชเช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  ชูเชโชเชโชเชโชเชขุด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 เฮียเสียเวลามากๆแล้วตัดภาพตอนชนะเลยแล้วกัน ชนะแล้วฮะโอ้ easy โง่โอ้ยไอพวกโง่ ตันละรอคนแรกจัดคนแรกตัน กดผิดอีกแล้วเฮียด่านที่3ด่านน้ำแข็งซึ่งพวกทุกตัวมันอัพขีดนั่นแหละ ไม่ดิ กูเอานี่ก่อน ตัวหนึ่ง ไปปวดนะ ไปปวดบ้านมัน ไม่ฉลาดเลยมันไม่เอาคนแรกก่อน มันนูฟ มันนูฟ ไปฟันหลังไอ้พวกคนแรกของพวกนี้กัน ไป damage จะน้อยมากแค่ไหนก็ตาม เฮ้ย เจ้ยเฮียยัดแม่โคตรแรงเลยเฮีย ทำไมมันแรงจังวะ เดี๋ยวนะ กูเสกอีกตัวหนึ่งกูหยุดเลย นักธนู กูจะเอา ไม่เดี๋ยวกูจะเอาดาบใช่ดาบเยอะๆเลย กูจะฆ่ามันให้มันดู ดูกันไปดูกัน ถอยก่อน ได้เวลาจบบ้านด่าน3ละเฮีย ตายซะเป็นพวกโง่ตายป้อมแตกไอ้พวก ชิวมันมาแล้วไงใครเคมึงมา โอ้ easy มาอยู่กับด่านที่4กันแล้วนะผมซึ่ง ก็ เอามาตัวหนึ่งจี อยู่ด่านที่4เป็นด่านของสปาร์ตันนะผมง่ายๆชนะง่ายๆจบด่าน3ไปอีกขั้นหนึ่ง GG easy อีกรอบครับ จบไปอีกขั้นหนึ่งครับ จบไปอีกขั้นหนึ่ง จบไปอีกขั้นสำหรับด่านนี้ จบไปอีกด่านสำหรับด่านยักษ์ จบไปอีกด่านสำหรับด่านยักษ์ที่ยักษ์โผล่เลยนะครับ จบไปอีกด่านสำหรับด่านน้ำแข็ง ก็ทุกคนเดินมาถึงด่านที่โกงแล้ว เก่งที่สุดแล้วใช่ไหมไปเล่นให้ดูกัน จะไม่ตัดเลยนะครับ ไปเริ่ม จะเริ่ม speed นะ ของไม่ได้ซื้อทุกอย่างไปซื้อก่อน เดี๋ยวขอตัวไปซื้อแป๊บนึงนะที่ผมซื้อมาก็มันครับผม ซึ่ง ไปป่วนบ้านกันเลยนะครับผม ซึ่งเทคนิคผมเหรอ ก็ มาป่วนบ้านอย่างนี้เลยแหละ แตกหนึ่งครับผม แป๊บทำไมมันมืดจังวะ ไม่ภาพมันมืดจังวะ พอปรับภาพแป๊บนึง เฮ้ย เชี่ย สว่างเลยไหมล่ะมึง เจอ skill เหี้ยอะไรวะ โคตรแรกแล้วไงสว่างพอทน ไอ้เหี้ยปรับแสงคือแบบอย่างเยอะเลยอะ ตาย แม่ละชิบหายละ ชิบหายแล้วมันมาละ ขอโทษนะขอโทษนะ ดาบดาบดาบตัวดาบ มารีบกลับดิ รีบกลับดิ ไอ้ตัวกูแรกกู ตายจนได้ ไม่น่านะ ไม่น่านะตอนเนี้ย ตัดภาพตอนบุกกลับได้สัญญากับทุกคนไว้แล้วนี่หว่า ห้ามตัดภาพอ่ะกูจะไม่ตัดละยังไงมึงโดนกูแน่ไอ้พวกเหี้ย สดๆร้อนๆคลิปกี่นาทีช่างหัวแม่งไป นิ้วกู้ บุกและบุกสดๆเลยแหละ เฮ้กูบุกสดเลยเนี่ย โจ๊ะเต็มคาราเบลเหี้ย เต็มคาราเบลเลยเมื่อกี้ เอา อันนี้สัก40ตัว ป่วนป่วนป่วนมัน อย่าถอย โคตรแรกไอ้เหี้ยขอ ไม่ดิ เอาแค่40ที่เหลือจอมเวท จอมเวทที่ damage โคตรแรงเย็ดแม่เขาเรียกเย็ดเป็ด เฮียสีเหลืองใช่เหรอพ่อมันคลิปนี้ เดี๋ยว ก็อย่าเลยเถอะ เอาสัก30พอ กลับดิกลับดิ กลับตีมัน ตีแม่มตีแม่ม ชุชุ จอมเวทอีก2ฮะเราจะบุกกันเลย รอแป๊บ เรื่องหนึ่งละไปบุกเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย ไปนั่นเฉยๆไปกวนมัน ตีมัน ฟัดดูด้า มันกลับบ้านเราก็กลับไปตั้งรับ ก็ง่ายๆ easy ประมาณนี้ เกมมันเป็นอย่างนี้ตลอด เราต้องไปกวนมันเรื่อยๆ ให้มันเอาเงินไม่ได้ ใช่ทอง ซึ่งเราต้องเอาเงินห้ามเอามันเงินอ่ะ ห้ามให้มันเอาเงิน ให้ได้ นะกลับมาไปละ ก็ช่างมันเลย ช่างมัน ส่วนที่เหลือรอยพวกตีไปตายหมด ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวก อ๋อคนแรกพวกนั้นเอามันไปตายให้หมดนะ ใช่เอามันไปตายให้หมดนั่นแหละก็พูดถูกอีกเรื่อง อ้าวสวัสดี เกียวฟิวเกียวฟิวเกียวฟิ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 วตาย มันเฟี้ยวเช ยัง อะไรมานี่ มานี่ กูจะไปหามันอีกรอบ มาเข้ามาเฟี้ยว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  เหี้ยมันเฟี้ยว ไป อีกรอบที่ ทำเรื่อยๆ กูจะไม่กูตัดภาพอะไรแบบตัดภาพตอน เฮียได้จมอีกตัวใหม่กูลืมไปสัญญากับทุกคนไปแล้ว เฟี้ยวเฟี้ยวเหี้ยพามโคตรแรงเลยยึดไหม ผ่านเด็ด <laughs> ง่ายๆ easy what the fuck ยิงกูเลยไอ้เหี้ยกูลงมึงได้ธนูภาษาไอ้เหี้ยอะไรว่ายิงใกล้ขนาดนี้มึงไม่โดน อีกรอบ เฮ้ย กูต้องสังเวยไอ้ดาบนี่ตัวหนึ่ง ใช่ ดาบตัวหนึ่ง ไปฟัดด้วยดาบมันกันอีโดนเฉยเลยกูโดดได้ใกล้ขนาดนี้มึงยิงไม่โดนเนี่ยนะ ชอ นี่ช็อตเข้าหัวกูเลย มานี่ โคตรแรงโง่ ไม่โง่นะไอ้เหี้ย ประมาณนั้นประมาณนี้ อาชีพ อาชีพอาชีพ อุ้ยเต็มหัวกูเลย ปลุกไปเลยดิ นี่ไง โอ้ยเหี้ยใช้เทคนิคนี่ก็เสร็จตั้งแต่แรกเลย ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับผม หน้าหนาวละใกล้หน้าหนาวละ ทุกคนก็อย่าลืมใส่เสื้อผ้าแล้วนี่นั่นให้อุ่นร่างกายด้วยนะเป็นห่วง หรือเปล่าวะที่ เออกลับมาทุกคน กลับมาไอ้พวกโง่ เดี๋ยวมึงด้วยไอ้เหี้ย เอาไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเติมหอกไอ้สปาร์ตันอะ ไปเติมหอก หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล ทุ่มตาย โง่พามึงไปตายแป๊บ ตาย ถ้ามันออกมาโคกพุงตัวนี้แหละ สุดท้ายจงเจริญนะ เดี๋ยว ระหว่างรอมัน นั้น สปาร์ตันปาหอกเสียดักยักดี เลือดเหลือน้อยพอ อุ้ยเหี้ย damage โคตรแรงเลย เฮ้ยนี่พวกมึงเฮ้ย ขอตัวปานแป๊บหนึ่ง กลับมา ฟัดดูดากมันเลย ถอยมาก่อนรอจอมเวียดก่อน ยักแล้วไง ยักแล้วไง ตาหน้ากันเข้ามา มันเก่งกว่ากูเออมันเก่งกู ไอเซ่นี่มันอยู่ไหน ดาเมจจะแพงนะ50สวย เส มา มากลับบ้านก่อน กลับบ้านแล้วไง กลับ หันหลังกลับ มาดิ มาดิ มึงมา มึงเข้ามา ตาหน้าก็เข้ามา ตาหน้าก็เข้ามา กลับ กลับแล้วทุกคน บุกให้สุด ตูม 300 กว่า damage ไปไปไป go here we go again ไปไปไป เข้ามา เข้ามา มึงอย่าตายนะ สปาร์ตัน สปาร์ตัน มึงอย่าตาย เด็ดขาด เหี้ย กลับบ้าน กลับบ้านด่วน ทำไมกูแพ้วะ เล่นในที่อาจจะชนะเลย เล่นโง่ไง ตาย ยกสองฮะทุกคน กูว่ายกสองแน่ๆ ยกสอง ได้เวลาสู้กับยักษ์เรียบร้อยแล้ว ไปลุยตีบอสกันเลยครับผม เนี่ย อันนี้ยกที่สองไง ใช้เวลาไม่นานมาก เอ้ย ใช้เวลาไม่ค่อยนาน ไม่ค่อยนานจริงๆ แม่งฟันด้วย กระโดดฟัน ฟันลม รอ รอ เอาไปกันเลย สำหรับกูนะ กูจะเอาสปาร์ตันให้หมดเลย กูจะชึกแม่ง ชึกแม่ง ชึก ชึกดังเดียวกูเนี่ย จึกจึก โจ๊ะ เพลงมา โอ้ย เหี้ย
Man the fort. Attack.
เด็ดแม่ ต้องรอต้องรอไม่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 อีเหี้ย โอ้เหี้ยวันนี้กูต้องผ่านไม่ผ่านไม่ได้อีกไม่ ได้เวลาบุกละ เพกมา ไป ฟัดดูเด้อ
Defend. Attack. Defend. Man the fort. Defend. Man the fort. Attack.
Defend. Attack. Defend. Man the fort. Attack. Man the fort.
โอ้ หูกระจกโง่ควายโง่ไอ้เหี้ย
Attack.
โง่ควาย
Man the fort.
ยักษ์โง่ยักษ์ควาย ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า ความจริงอะมึงกาก อุ้ยเหี้ย
Attack.
พอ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 ถอยถอยถอย
Man the fort.
ถอยอย่าฮึ กูไม่เล่นแล้วยัดแม่ คลิปหน้ากูมึงเจอกูล้างแค้นนะไอ้ยัดแม่ไอ้เหี้ยขี้เกียจเล่นแล้วยัดแม่